สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องที่นำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทางช่อง YouTube นะครับซึ่งเราจะ มีการนำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทุกวันนะครับเพื่อทำนายดวงชะตาของท่าน ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน ทำการ เสี่ยงเซียมซีด้วยจิตที่มีสมาธินะครับ การเสี่ยงเซียมซีถือเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะครับซึ่งแตกต่างจากการทำนายแบบคำนวณวันเดือนปีและวันเกิด การดูดวงแบบเสี่ยงทาย แบบเสี่ยงเซียมซีนั้น จะใช้สมาธิจิตสื่อถึงเครื่องมือ ซึ่งในที่นี้ก็คือเซียมซีนะครับ ซึ่งทางช่องเราได้เตรียมไว้ให้แล้ว การเสี่ยงทายในแต่ละครั้งผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับความแม่นยำของคำทำนาย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและสมาธิจิตขณะนั้น ดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานและสมาธิ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีแนะนำให้เลือกคำถามไว้ในใจที่จะถามเป็นข้อๆทีละคำถามนะครับ ควรเลือกเฉพาะที่สำคัญ หนึ่งถึงสาม เรื่องนะครับ หากคำทำนายของท่านออกมาไม่ดี ก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยงเซียมซี อีกครั้งนะครับ สำหรับ ทางช่องของเรานั้นก็ได้เตรียมการไว้ให้ทุกท่านนะครับ มีทั้งเลขนำโชคและคำทำนายซึ่งท่านก็สามารถไป พินิจพิเคราะห์ตีความ นะครับสำหรับคำทำนายที่เราได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งก่อนเสี่ยงทายเซียมซีขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ โดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆสักประมาณหนึ่งนาทีนะครับ หรือจนรู้สึกว่ามีจิตที่สงบแล้วนะครับพร้อมสำหรับที่จะเสี่ยงเซียมซี ค่อยเริ่มเสี่ยงทาย หากท่านไม่สะดวกในเรื่องของเวลา นะครับหรือมีความเร่งรีบหรือมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำนะครับ หรือแม้แต่มีเสียงดังรบกวนไม่มีสมาธิทางเราก็แนะนำให้ เสี่ยงทายในภายหลังซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับ เมื่อใจสงบจิตสงบเป็นสมาธิดีแล้วนะครับให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึก เสมือนท่านอยู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็น วัดศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญที่ท่านเคารพนับถือนะครับ แล้วจึงอธิษฐาน ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับ เกิดวันที่ เดือนอะไรนะครับพศอะไร ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือนะครับ โดยบอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ และอธิษฐานว่าขออาศัยบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดดวงชะตาเพื่อทำนายเสี่ยงโชคให้ข้าพเจ้า เสี่ยงดวงให้ข้าพเจ้า บอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นผ่านเซียมซีนี้ด้วยเทอญนะครับ และหลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพ่งระลึก ถึงเรื่องราวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำถาม แล้วให้ เลือกหมายเลข ที่ พินิจพิเคราะห์ขึ้นในใจของท่านนะครับ ออกมาหนึ่งหมายเลข และก็ เลือกดูคำทำนายในช่องของเราได้เลยนะครับ ซึ่ง ได้เลขอะไรก็ ขอให้ดูเลขนั้นนะครับ ในคำทำนายเรื่องนั้นๆ เป็นเรื่องคำทำนายโดยรวมนะครับ ว่าดีหรือไม่อย่างไรนะครับ หากต้องการถามคำถามอื่นๆ ให้กลับมาเริ่ม เลือกหมายเลข ที่ท่าน นึกขึ้นในใจในจิตนะครับ แล้วก็ ดูคำทำนายอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการ เลือกหมายเลข ขอให้มีจิตสงบเป็นสมาธินะครับ
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีในการทำนายดวงชะตาชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสอง
ใบที่สองเลขนำโชค หก เก้า สาม หก เก้า แปด ใบที่สองต้องกันเหมือนจันฉาย เปรียบเหมือนต้นพฤกษาเวลาตาย ต้องสาสายน้ำค้างในกลางคืน บริสุทธิ์สดชื่นทุกสิ่งสรรพ จะทำการสิ่งใดพร้อมใจกัน ไม่นานวันคงสมอารมณ์หมาย ไปข้างหน้าว่าดีพาทีทาย คิดแยกย้ายแปรสถานไปไม่สู้ดี อยู่กับที่จะมีลาภอเนกหลาย ถามถึงคนป่วยไข้ว่าได้คลาย ถามถึงพวกพ้องพี่น้องต้องพบตรง ทั้งลูกหนี้ที่หนีหน้าจะมาสู่ แต่เนื้อคู่มิได้ชมประสงค์ ลาภอย่างอื่นทายตรงว่าดีเท่านี้เอย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านในวันอังคารนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีในครั้งนี้ท่านสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลขยี่สิบสองนะครับ หมายเลขยี่สิบสอง
ใบที่ยี่สิบสองเลขนำโชค สามสี่ห้า สามสี่สาม ใบที่ยี่สิบสองว่าเลิศประเสริฐแสน จะตกถิ่นฐานใดไม่ขาดแคลน ข้อที่แค้นเคืองขุ่นไม่วุ่นวาย ผู้ใหญ่เป็นคู่ชุบอุปถัมภ์จะแนะนำความสุขสิทธิสมหมาย ลาภจะมีเสมออยู่มิรู้วาย ล้วนสบายสวัสดีเป็นสีตัว ถามถึงเรื่องเนื้อคู่จะสู่สม ดังคารมว่าดีไม่มีชั่ว ถามสู้ความนั้นหนาก็อย่ากลัว ที่หมองมัวจะสว่างกระจ่างใจ ท่านเสี่ยงได้ใบนี้เป็นที่ชื่น ทุกวันคืนจะเปรมเกษมใส ดังเด็กอ่อนนอนเปลเขาเห่ไกว พี่เลี้ยงได้คอยพิทักษ์รักษาเอย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีขอท่านได้รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไป ต่อไปท่านได้หมายเลขสิบหกนะครับ หมายเลขสิบหก
ใบที่สิบหก เลขนำโชค เลขสอง เลขเก้า เลขหก เลขเก้า ใบที่สิบหกว่าเลิศประเสริฐนัก ว่ามีศักดิ์อำนาจวาสนา พร้อมด้วยสุขสนุกสบายกายวิญญา อยู่ทุกวันทุกเวลา ไม่คลาย ไม่คลาคลายจะหวังราบอาจสมอารมณ์คิดได้ดังจิตมุ่งมาด เหมือนคาดหมาย จะหวังคู่ชูชิดสนิทกาย พาทีทายว่าดีเป็นสีตรูตัว ถามคนเจ็บหายสนิทดังปลิดทิ้ง ถ้วนทุกสิ่งใบนี้ไม่มีชั่ว ดังเพ็ญจันทร์พิศมองไม่หมองมัว สว่างทั่วฟ้า จบพิภพเอ่ย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ในการทำนายดวงชีวิต ประจำวัน สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสอง
ใบที่สอง เลขนำโชค หก เก้า สาม หก เก้า แปด ใบที่สองต้องกันเหมือนจันฉาย เปรียบเหมือนต้นพฤกษาเวลาตาย ต้องสาดสายน้ำค้างในกลางคืน บริสุทธิ์สดชื่นทุกสิ่งสรรพ จะทำการสิ่งใดพร้อมใจกัน ไม่นานวันคงสมอารมณ์หมาย ไปข้างหน้าว่าดีพาทีทาย คิดแยกย้ายแปรสถานไปไม่สู้ดี อยู่กับที่จะมีลาภ อเนกหลาย ถามถึงคนป่วยไข้ว่าได้คลาย ถามถึงพวกพ้องพี่น้องต้องพบตรง ทั้งลูกหนี้ที่หนีหน้า จะมาสู่ แต่เนื้อคู่มิได้ชมประสงค์ ลาภอย่างอื่นทายตรงว่าดีเท่านี้เอย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซี ในการทำนาย ดวงชะตาชีวิตประจำวันของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ของท่านที่เกิดในวันศุกร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ มาเสี่ยงเซียมซีกันนะครับ ได้หมายเลข เก้า นะครับ หมายเลขเก้า
ใบที่เก้า เลขนำโชค เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า ใบที่เก้าบ่งชัดตัวมัจฉา จะกลายเป็นมังกรเหมือนก่อนมา คิดไปหาลาภผลด้วยกลใด ทิศทักษิณทิศประจิมริมวิถี ว่าไปดีมาดีเป็นสีใส เปรียบเหมือนกับนาวาที่คลาใคร ได้แล่นไปตามลมคงสมปอง ว่ามังกรกับงูยังรู้แปลง เหมือนหน้าแล้งวิดน้ำสักสามสอง คงจะได้ฟุ้งเฟื่องมีเนืองนอง ถามคนต้องพลัดพรากที่จากไป ว่าคงจะได้พบประสบพัก ถามคู่รักร่วมชิดพิสมัย ว่ายังไม่ได้กันในทันใด ถามคนไข้ว่าชั่วบอกตัวตรง ถามหาลาภใบนี้ว่าดีนัก ท่านว่าจักสมจิตคิดประสงค์ จงอุตส่าห์หมั่นทำในจำนง ที่เก้าคงว่าดีเท่านี้เอ่ย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนายชีวิตดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสาม
ใบที่สิบสาม เลขนำโชค สี่ สาม ห้า สี่ หนึ่ง สาม ใบที่สิบสาม เปรียบคนเหมือนต้นไม้ ยังมิได้ผลิออกหรือออกผล เหมือนพฤกษาหน้าแล้งต้องแฝงตน ไร้น้ำฝนคนรดก็ไม่มี อย่าตัดช่องพอตัวกลัวเกี่ยงแย่ง อย่าเคลือบแคลงจากไปให้ไกลที่ จงรอรั้งฟังว่าในพาที แม้การมีค่อยคิดตามกิจการ จึงจะไม่เสียเรื่องให้เคืองแค้น ถ้ามาดแม้นขอบุตรสุดสงสาร ว่ายังไม่มีมาในอาการ ถามพบพานพวกพ้องพี่น้องมี ถามหาลาภว่าสมอารมณ์หมาย ถามถึงรายเรื่องคู่นั้นจู้จี้ ว่ายังไม่ได้กันในทันที จบใบที่สิบสามหมดความเอ่ย
สำหรับ การเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข ยี่สิบสี่นะครับหมายเลขยี่สิบสี่
ใบที่ยี่สิบสี่เลขนำโชค สาม สาม สามหนึ่งสาม ใบที่ยี่สิบสี่ว่าสมอารมณ์คิด ความในจิตจะสำเร็จเสร็จเหมือนหมาย จะปราศจากทุกข์สุขเพิ่มเสริมสบาย ไม่คลาดคลายดังคำพยากรณ์ แต่ช้าหน่อยเช่นเท้าก้าวบันได ทีละขั้นขึ้นไปไม่หยุดหย่อน ทางเรียบราบ ทราบลดบทจร ถึงยอดสุดสโมสรสวัสดี อันทุกโศกโรคภัยจะหายหมด ดังทรวงกลดจันทร์งามอารามสี ถามหาลาภได้สมฤดี ปรี ถามลูกหนี้พี่น้องต้องพบกัน ถามเนื้อคู่ชู้ร่วมภิรมย์รัก ว่าดีนักสุขเปรมเกษมสันต์ แต่ช้าหน่อยได้ชมสมใจครัน จบประพันธ์คำทำนาย พิปลายเอ่ย สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องที่นำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทางช่อง YouTube นะครับซึ่งเราจะ มีการนำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทุกวันนะครับเพื่อทำนายดวงชะตาของท่าน ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน ทำการ เสี่ยงเซียมซีด้วยจิตที่มีสมาธินะครับ การเสี่ยงเซียมซีถือเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะครับซึ่งแตกต่างจากการทำนายแบบคำนวณวันเดือนปีและวันเกิด การดูดวงแบบเสี่ยงทาย แบบเสี่ยงเซียมซีนั้น จะใช้สมาธิจิตสื่อถึงเครื่องมือ ซึ่งในที่นี้ก็คือเซียมซีนะครับ ซึ่งทางช่องเราได้เตรียมไว้ให้แล้ว การเสี่ยงทายในแต่ละครั้งผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ความแม่นยำของคำทำนาย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและสมาธิจิตขณะนั้น ดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานและสมาธิ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีแนะนำให้เลือกคำถามไว้ในใจที่จะถามเป็นข้อๆทีละคำถามนะครับ ควรเลือกเฉพาะที่สำคัญ หนึ่งถึงสาม เรื่องนะครับ หากคำทำนายของท่านออกมาไม่ดี ก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยงเซียมซี อีกครั้งนะครับ สำหรับ ทางช่องของเรานั้นก็ได้เตรียมการไว้ให้ทุกท่านนะครับ มีทั้งเลขนำโชคและคำทำนาย ซึ่งท่านก็สามารถไป พินิจพิเคราะห์ตีความ นะครับสำหรับคำทำนายที่เราได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งก่อนเสี่ยงทายเซียมซีขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ โดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆ สักประมาณหนึ่งนาทีนะครับ หรือจนรู้สึกว่ามีจิตที่สงบแล้วนะครับ พร้อมสำหรับที่จะเสี่ยงเซียมซี ค่อยเริ่มเสี่ยงทาย หากท่านไม่สะดวกในเรื่องของเวลา นะครับ หรือมีความเร่งรีบ หรือมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำนะครับ หรือแม้แต่มีเสียงดังรบกวนไม่มีสมาธิทางเราก็แนะนำให้ เสี่ยงทายในภายหลัง ซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับ เมื่อใจสงบจิตสงบเป็นสมาธิดีแล้วนะครับ ให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึก เสมือนท่านอยู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็น วัดศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญที่ท่านเคารพนับถือนะครับ แล้วจึงอธิษฐาน ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับ เกิดวันที่ เดือนอะไรนะครับ พศอะไร ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือนะครับ โดยบอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ และอธิษฐานว่าขออาศัยบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดดวงชะตาเพื่อทำนายเสี่ยงโชคให้ข้าพเจ้า เสี่ยงดวงให้ข้าพเจ้า บอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นผ่านเซียมซีนี้ด้วยเทอญนะครับ และหลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพ่งระลึกถึงเรื่องราวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำถาม แล้วให้ เลือกหมายเลข ที่ พินิจพิเคราะห์ขึ้นในใจของท่านนะครับ ออกมาหนึ่งหมายเลข และก็ เลือกดูคำทำนายในช่องของเราได้เลยนะครับ ซึ่ง ได้เลขอะไรก็ ขอให้ดูเลขนั้นนะครับ ในคำทำนายเรื่องนั้นๆ เป็นเรื่องคำทำนายโดยรวมนะครับ ว่าดีหรือไม่อย่างไรนะครับ หากต้องการถามคำถามอื่นๆ ให้กลับมาเริ่ม เลือกหมายเลข ที่ท่าน นึกขึ้นในใจในจิตนะครับ แล้วก็ ดูคำทำนายอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการ เลือกหมายเลข ขอให้มีจิตสงบเป็นสมาธินะครับ